สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับลายเกมเศรษฐี วันนี้เป็นช่วงนี้มันเป็นอีเวนต์ของขลุ่ยวิญญาณนะทุกคนที่มันกลับมาเลหลัง ผมว่าผมไม่ทำนะเนื่องจากว่า ผมมีแล้วทุกคนผมเป็นเวอร์ชั่นซูเปอร์เลยนะก็เลยแบบเปอร์เซ็นต์มันก็เท่ากันมันต่างกันแค่ว่า ขลุ่ยวิญญาณเราก็สามารถถ้าเกิดว่ามันเป็น dark เราก็สามารถ EVO พอ EVO ได้เราก็จะสามารถใส่ออฟได้2ชิ้นอะไรแบบนี้แต่ว่า คือผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นอ่ะเราก็ได้ใส่แค่ชิ้นมันก็ดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้คือออฟของเราก็ดีอยู่แล้วไงก็เลยไม่ได้เปลี่ยนคือผมเสียดายมากที่ผมทำไอ้ตัวเนี้ยตอนนั้นผมทำ EVO ซึ่ง จะบอกว่ายังไงอ่ะตอนนั้นผมมี ออฟเป็น เวอร์ชัน dark เหมือนผมมีออฟเป็น เดี๋ยวนะ ตอนนั้นอ่ะผมมีออฟเป็น เอกการวิทย์75ทุกคนมันเท่ากับผีเสื้อเลยนะ เนี่ยมันเท่ากับ70หรือไม่75นี่แหละเหมือนจะ75ด้วยซ้ำนะ แล้วผมก็ไปรีทุกวันนี้ผมยังเสียใจอยู่เลยเพราะว่าออฟ75 70ขึ้นไปนี่มันหายากมากทุกคน ซึ่งผมเสียดายมากผมไม่น่าไป EVO เลยพอ EVO ปุ๊บมันหายไปเลยไง เราก็เหมือนกับไปให้หาออฟใหม่อะซึ่งออฟใหม่2ออฟเท่าที่เห็นเมื่อกี้เห็นไหม มันไม่สามารถสู้ออฟ กันวิกได้เลยซึ่งมันเป็น meta ปัจจุบันอะ meta ปัจจุบันที่ผมมองว่ามันสำคัญมากก็คือ ผมยกให้อันดับที่แบบ top อะ top five อะก็หนึ่งในนั้นก็ต้องมีกันวิกอยู่แล้วอะ หรือ กันวิกแทบจะเป็นแบบ top 1เลยด้วยซ้ำนะ มีกันวิก มีการขโมยมาเบิลมีอะไรอีกที่มันจำเป็นมากๆอ่ะมีหลายอันมากสลับหลุมอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันจำเป็นมากเลยนะปัจจุบันนี้ก็เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงเราก็มารีวิวเดี๋ยวมันจะนอกเรื่องมากเกินไปนะ เรามารีวิวขลุ่ยวิญญาณกันดีกว่า ถ้าพูดถึงไอ ออฟเสริมนี่คือแบบเดี๋ยวมันจะไปอันนี้เกินไป วันนี้เราก็เลยจะมาเล่นแบบ พูดถึงออฟเสริมเดี๋ยวจะกลับมาวนถึงออฟอีกแล้วคือออฟเสริมเดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิปเลยนะแล้วก็จัดอันดับเลยว่า ออฟอันไหนดีสุดในปัจจุบันนี้นะ โอ้โหเจอกับฮุน2ตัวเลยทุกคน ขอได้เล่นเป็นคนสุดท้ายได้ไหมเพื่อน หรือไม่ก็คนที่2 3ก็ได้ ดูคนที่สี่เลยโอเค มาดูหุ่นมีอะไรบ้างมีดอกกุหลาบ ตัวนี้ล่ะ มีดอกกุหลาบ มีสรุปคือทุกคนมีดอกกุหลาบกันทั้งนั้นเลยทุกคน แต่คนที่โดนดอกกุหลาบแล้ว ไม่รู้ประสีประสาก็มีนะ ก็คือหุ่น คือไม่รู้สึกว่าดอกกุหลาบมีผลอะไรกับนางสักเท่าไหร่ สงสารคนที่ได้เล่นก่อนไม่ใช่อะไรเลย ลงคุก โดยอนเป็นกระสอบทรายเลยทีนี้ทุกคน เนี่ยออฟสลับหลุมเห็นไหม มันทำให้ไอ้พวกที่แบบ ไอ้พวกที่มันใส่ หลุมดำอ่ะมันไม่สามารถที่จะวาร์ปได้ตามใจชอบเพราะว่าเราสลับหลุมมัน ยังไง ล้มไปแล้วหนึ่งนะ แล้วก็ดูดมา เป็นผมจะไปตรงสองอ่ะถ้าผมเป็นเพราะว่าแล้วก็ลุ้นเบิ้ลสอง มันจะวาร์ปไปเหรอมาวาร์ปก็วาร์ป เนี่ยเห็นไหม เอา โดนซะแล้ว ไอ้นิก มันโดนไม้อันนี้ด้วยนะ ยังไง โอ้โห ถอยแม่นซะด้วย ยังได้ไปต่ออีกเหรอ ตัวนี้น่าจะล้มแล้วผมว่า แต่มันมีออฟป้องกันขโมยมาเบิ้ลอยู่นะ เอาแลกเปลี่ยนการ์ดเหรอ แต่ว่ามันไม่ออกไง โดนอีก เอา ไม่รอดแล้วพี่ฮุน ตอนนี้เราจะเลือกอันนี้นะ มาให้ใครทอยผ่าน เบิ้ลสี่ โอ้ย เบิ้ลสี่ออกเบิ้ลสอง เบิ้ลอีกนะ ถ้าไม่เบิ้ลนี่ตุยแตนยานไม่ทำงานแล้วเนี่ย ทอยแล้ว เสียงไหม เสียงไหม ผี เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเอาไอ้ตัวนี้ไปเป็นขังคุกแทนนี่น่าจะดีนะทุกคน แล้วทำไมมันเอ๋อแบบนี้เนี่ย เกมเป็นอะไร โดนซะแล้วเหรอเนี่ย ขังคุก มันไม่ขังอ่ะทุกคน เชิญไปถึงสเต็ป หนีก่อนไหม หนีก่อน หนีก่อน มันจะได้ไม่กล้าเนรเทศมาบ่อยๆนะ อย่างมากมันจะเบิ้ล12โอ้โห เอ็งคิดผิดแล้ว ผีก็ยังไม่หายนะทุกคน ทำลายโลกไปหนึ่ง มันจะกล้าทอยผ่านเราไหม อยากรู้เหมือนกัน มันไม่กล้าทุกคนมันไม่กล้า มันจะดูอย่างเดียว รู้งี้เราน่าจะอยู่ตรงนี้นะ ยังไง ตอนนี้หมวกเราหมดแล้วใช่ไหม หมวกเกลี้ยงเลย อย่าลืมนะ ที่บอกว่าอย่าลืมนะ ก็เพราะว่า ไอ้ตัวนี้มันไม่ได้บินด่วน เบิ้ล12ไปลูก อย่า10พอ โอ้โห แต่ไม่เป็นไร ก็ยังเบิ้ลอยู่นะ ผีออกไหน จากตรงนี้ไป อัญเชิญทำลายโลกไปหนึ่ง แล้วก็ไปตกตรงผี มันไม่เรียกมา แล้วก็ ดักมันตรงนี้ เอาโดนเองเหรอ ขังคุกเลย ขาย ขลุ่ยวิญญาณเรา มารีวิวทั้งทีมันก็ต้องออกกันหน่อยสิเพื่อน เอาไม่เบิ้ลแบบนี้สวย วาร์ปอีก เอา พี่มีโล่นะ คือ ทีนี้แหละเธอเอ๋ย เสียดาย ที่บันไดมันออกตรงเมืองกาก มันตุยอยู่แล้วล่ะ คืออย่างที่ผมบอกนะว่าพระมันสามารถจัดเซตได้เยอะมาก เราเปลี่ยนจาก อีกสักตาทุกคน เราควรจะจัด ไม่เป็นไรหรอก พัฒนพงษ์เหมือนคนเมื่อกี้เลย ถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือนเจอคนเมื่อกี้เลย ระหว่างรอ คนนี้ใช่ไหมที่เป็นคนเดิมจริงด้วย เราก็จะเหมือนเดิมนะทุกคน เราก็มาดูว่าใครจะได้เล่นเป็นคนแรก โอเค อย่างน้อยก็ไม่ใช่เรา เอา พี่หุ่นได้เล่นก่อน ทีนี้เราก็จะมาลุ้น ไอ้ขลุ่ยวิญญาณจากไอ้เดทนะ ไม่ใช่เดทสิ คีมูล คีมูลก็ เห็นเป็นแค่อีโวโจมตีหนักหน่วงมากนะ คีมูลเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันทำให้เมืองของเราหายไปด้วยนะ หมายถึงผีเสื้อของเราหายได้ด้วยนะ เดี๋ยว พี่จะช่วยชีวิตน้องเอง ดอกกุหลาบพี่จะทำให้มันหายเองไม่ต้องห่วง อย่ากลัวไปเลยน้องหนูของพี่ ถ้าเองไม่ตุยก่อนนะ ถ้าเองไม่ตุยก่อนเดี๋ยวพี่จะช่วย ผมไม่อยากพึ่งแปลนยานนะ อยากจะตุยไอ้ตัวนี้ก่อน โอ้โห ใจเองมันได้ คือมันไม่ออกไงทุกคน คือถ้าเกิดเชิญแล้วไอ้ตัวนี้ออกนี่คือโอ้ยโอ้โห ไม่มีอะไรออกเลยอย่าว่าแต่อันนี้เลยนะ คือแบบ มันไม่มีอะไรออกเลยจริงๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นผีเอย ไอ เมื่อกี้อะไรอ่ะ มันจะมาโดนนะไม่เหวี่ยงโอ้ยทำไมไม่เหวี่ยงวะ โอเคเดี๋ยวไป ทีนี้มันจะทอยผ่านเรานะ ก็ถือว่าดีหน่อยที่ไอ้ตัวนี้มันไม่ได้อยู่ ลายเดียวกับเรา ไปตุยซะ น่าจะตุยแล้วตัวนี้ เหลือแค่เราสองคนนะหนูน้อย โจมตีรัวๆถึงตานางแก้แค้น คือแปลนยานมันไม่ออกไงทุกคนเมื่อกี้ถ้ามันออกคือเราชนะไปแล้ว ผมว่า โดนนะโดนนะเหวี่ยงนะเหวี่ยงนะเพื่อน หรือว่าจะเหวี่ยงตัวเองไม่เหวี่ยงโอ้โห แปลนยาน 100% อีกเอา คือดีตานี้ที่มันไม่ออกนะ แต่อันนี้เราไม่มีโล่แล้ว เห็นที่เราจะต้องตุย เราจะตกเมืองตัวเองนะ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง เอ๊ะเมืองของเขาเหรอ ตกใจหมดนึกว่าเป็นเมืองของเขา เชิญ ทีนี้โจมตีรัวๆเลยทุกคน อัญเชิญมา แลกเปลี่ยนการ์ด เนี่ยโดนแบบนี้คือ นางตุยบอกแค่นี้แหละ ยังรอดเหรอ เอา ผมไม่แน่ใจว่าเราเบิ้ลเกินหรือยังนะ แต่ก็ ขังอีกรอบนึงโอ้ตุยแบบนี้ ตุยยังไงก็ตุยจ้า ก็จบกันไปแล้วนะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับขลุ่ยวิญญาณ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามให้กับเราด้วยนะ หลายคนต้องขออภัยด้วยที่แบบพลาด ไอ้ตัวนี้นะทุกคนเนื่องจากว่าเรามีเยอะ เราเป็นสายเปย์อยู่แล้วนะ คือบางคนที่ ไม่ได้ก็มี2เหตุผลนะก็คือ 1คือเขาไม่ได้ขอมาทางไลน์คือเขาขอมาทางไลน์แต่ว่า ไอเราไม่สามารถเพิ่มเพื่อนได้ คือเราจะต้องแบบบางคนนี่คือยากมาก แต่บางคนเพิ่มเพื่อนง่าย คือมันเหตุผลมันเป็นเพราะว่า บางคนอ่ะมันต้องเข้าไปเชิญ ชวนเล่นเกม เพื่อที่จะคัดลอก ID แล้วเพิ่มเพื่อนอ่ะมันยากไปนั่นอ่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่มันเพิ่มเพื่อนปุ๊บแล้วมันง่ายอ่ะทุกคนเพิ่มเพื่อนปุ๊บแล้วคือมันง่ายมาก แล้วก็สามารถส่งของขวัญให้ได้เลยอ่ะ คือมันก็เป็นแบบนี้แหละ เนี่ยผมมีตามนี้เลยนะ คือผมส่งแบบ พยายามส่งให้ได้เยอะที่สุด พยายามอยากให้ทุกๆคนได้ของครบกันจริงๆนะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็แอดมาเร็วๆ แอดมาแบบ กดไลค์กดติดไม่ต้องกดไลค์ก็ได้กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่ต้องพลาด ในวันไหนที่มีใครที่ขอเข้ามาก่อน คนนั้นเขาก็จะได้ก่อนนะ ใครที่ขอเข้ามาช้าแล้วไม่ได้ก็ต้องไม่ต้องเสียใจนะ คือมันจำกัดแค่5ใบต่อวันนะทุกคนต้องเข้าใจเขาขอกันเยอะมาก ผมก็พยายามส่งให้ได้เยอะที่สุดเลยนะ ก็ตามนี้แหละก็พยายาม ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะ ส่งให้ได้เยอะที่สุด สำหรับคนที่ยังไม่ครบ ก็ สู้ๆกันต่อไป สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายไปละ